ส่วนทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขก็มีคำแนะนำถึงพ่อแม่ผู้ปกครองว่าควรต้องเตรียมเมนูอาหารเช้าง่ายๆหรือเป็นอาหารจานเดียวที่เพิ่มผักและผลไม้เพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสมและครบถ้วนก่อนจะส่งบุตรหลานไปโรงเรียนโดยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยให้ข้อมูลมานะคะว่าในช่วงเปิดเทอมสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ควรจะละเลยค่ะนั่นก็คือการเตรียมอาหารเช้าสำหรับลูกเพราะถ้าเกิดเด็กไม่ได้กินอาหารเช้าเป็นประจำร่างกายก็จะไปดึงสารอาหารสะสมสำรองในยามจำเป็นมาใช้แทนส่งผลทำให้ร่างกายมีอาการอ่อนเพลียหงุดหงิดอารมณ์เสียขาดสมาธิในการเรียนหรืออาจถึงขั้นหน้ามืดเป็นลมได้และไม่ควรจะให้เด็กงดกินอาหารมื้อเช้าเพราะจะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กวัยเรียนเป็นวัยที่ยังเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นเขาจะมีความต้องการพลังงานและสารอาหารมากกว่าผู้ใหญ่ค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ